บรรดาอัศวินเจไดน้อยรุ่นใหม่พร้อมแล้วที่จะออกต่อกรกับเหล่าอาธรรมในสวนดิสนีย์ธีมพาร์คที่จำลองบรรยากาศจากภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ยอดนิยม Star Wars The Force Awakens อุบัติการณ์แห่งพลัง เพื่อเปิดฉากสู้รบและประดาบเสมือนจริงในโลกจินตนาการ และเชื่อว่าพลังนั้นได้สถิตอยู่กับพวกเขาจริงๆ หากได้สวมชุดเจไดและถือดาบไลท์เซเบอร์เหมือนในหนัง ร้านขายของเล่นทั้งรายย่อยรายใหญ่ทั่วอเมริกาต่างได้รับอานิสงส์จากหนัง Star Wars อย่างขนาดใหญ่ เมื่อของเล่นทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนัง Star Wars ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
We're gonna sell tons of every Star Wars item. Plus, I've seen the movie. I was, I really enjoyed it. And I think that people are just gonna be coming back for it for months and years, and they're gonna be waiting for that next episode.
รวมไปถึงยอดขายออนไลน์จากเว็บไซต์ยอดนิยมอย่าง Amazon ที่ยอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นอย่างมโหฬารหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ บริษัทดิสนีย์ซื้อลิขสิทธิ์การขายของที่ระลึกและของเล่นเกี่ยวกับภาพยนตร์ Star Wars จาก Lucasfilm ผู้สร้างหนังเรื่องนี้เมื่อ สาม ปีก่อน และได้รับสิทธิ์ขายผลิตภัณฑ์ Star Wars ต่างๆ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าจะสามารถสร้างรายได้กว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ในปีนี้ และแน่นอนว่าถือเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของอดีตหัวหน้าฝ่ายการตลาดของหนังเรื่องนี้ในยุคที่ออกฉายครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ
The film opens and becomes a phenomenon. And all of a sudden, every company that wants to have a product licensed from Star Wars is banging on the door of our merchandising division.
ดูเหมือนว่ากระบี่แห่งแสงหรือ Lightsaber กับของเล่นอีกหลายอย่างจะขายดีเป็นพิเศษหากเทียบกับของที่ระลึกแบบอื่น เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้บรรดาแฟนๆ Star Wars ได้นึกถึงฉากในหนังได้ง่ายและเล่นสนุกร่วมกับคนอื่นได้ไม่ยาก
In, in whatever way that is. So if we're connecting it to that story or we're connecting it to that character, um, as the fans, then, you know, that's a way, like you said, for us to kind of relive that experience or whatever fun that we had, or some of it is just about the story, but some of it is also about the social elements around enjoying the story with other, other people.
บรรดาเจไดน้อยยังคงต้องฝึกหนักเพื่อรอเวลาเติบใหญ่ไปเผชิญหน้ากับพลังมืดอันชั่วร้ายของฝ่ายอธรรม ที่สลับร่างสลับหน้ากันมาพร้อมพลังและทักษะพิเศษ เช่นเดียวกับความน่ากลัวและน่าเกลียดในรูปแบบที่ไม่จำกัด ซึ่งก็ได้แต่หวังว่าอัศวินเจไดน้อยเหล่านี้จะสามารถใช้พลังที่สถิตอยู่ในตัวต่อกรกับเหล่าร้ายได้ในที่สุด May the Force be with you พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ